สามีไอซ์อภิษฎา มหาเศรษฐีเมืองยุโรป สามีไอซ์อภิษฎา มหาเศรษฐีเมืองยุโรปบินลัดฟ้าพาภรรยากำเนิดทายาทที่ภูเก็ต ต้องขอแสดงความยินดีกับพิธีกรนักแสดงสาวคนสวย ไอซ์อภิษฎาเครือคงคา ที่ให้กำเนิดลูกสาวคนแรกวานนี้ 10 มกราคม 66 โดยเธอได้โพสต์ภาพคู่ลูกสาวตั้งชื่อ น้องเลอา ลีอา น้ำหนัก 3.525 ผิวขาวจูหน้าสายฝอสุดๆไปเลย หลายคนต่างแสดงความยินดี และชมความน่ารักน่าเอ็นดูของน้องเลอาหลายคนก็หลุดโฟกัสไปที่แขนคุณพ่อ และส่วนของคิ้วที่อยู่ในเฟรมเดียวกันแต่ถูกครอบออกเห็นแค่เล็กน้อย เป็นหนุ่มฝรั่งผิวเข้มคิ้วดก บอกเลยค่ะว่าเห็นแค่นี้ก็รู้เลยค่ะว่าหล่อมาก แน่ๆ เลยดูจากน้องเลอาเบ้าหน้าฟ้าประทานแต่เด็กขนาดนี้ เพราะคุณพ่อคุณแม่หน้าตาดี DNA พรีเมียมสุดๆ สาวไอซ์ยังให้สัมภาษณ์สื่อครั้งแรกถึงเรื่องสามีชาวต่างชาติ ที่มีข่าวว่าเป็นมหาเศรษฐีอันดับ 5 ของฝรั่งเศส โอ้ยอันดับ 5 ประเทศเขาโอ้หมวยขนาดนั้นหรอกค่ะแต่เขามาจากครอบครัวมีเงินธุรกิจจากครอบครัวก็คือธุรกิจจะ 100 ปีแล้ว ไอซ์กล่าวพร้อมชี้แจงเรื่องขู่เกี่ยวกับสามี บางที่เขาถูกกล่าวว่าทำธุรกิจไม่ดีหรือมาจากอะไร คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเขานะเขาบอกว่าเขาอยากปกป้องตัวเอง แต่ไอซ์ก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยว เรื่องพวกนี้ก็ผ่านไปคนที่เขาไม่เชื่อเขาก็ไม่เชื่อเพราะถ้าเขาไปหานามสกุลดูก็จะรู้ว่ามันมีบริษัทอะไรที่เป็นเกี่ยวกับธุรกิจครอบครัวมา 100 ปีแล้วสำหรับแหวนที่ใส่มาร่วมงานสะดุดตาจนนักข่าว ทักดาราสาวเผยว่าสามีถามว่าถ้าแต่งงานเธออยากได้แบบไหน จัดงานที่ไหนอะไรยังไงเราก็บอกเอาเงินที่จะทำทั้งหมดมาที่นี่ แหวน รวมอยู่ที่นี่เลย เพราะอันนี้มันอยู่กับเราตลอดแล้ว สิ่งที่เขาหามาก็รู้สึกว่าเขาตั้งใจแล้ว เขาพยายามหาดีที่สุดเท่าที่เขาหาได้ เขาส่งใบเซอร์มาให้ เพราะเขาไปประมูลมา เราเลยรู้สึกว่าเราเห็นความตั้งใจแล้ว นอกเหนือจากสิ่งที่มันจะต้องเป็นไซส์หรืออะไรที่ทุกคนสนใจ แต่เราสนใจว่าเขาพยายามหาสิ่งที่ดีที่สุดให้เราและเขาก็อยากให้เราใส่ทุกวัน ขณะที่ดีเจาด้าก็ได้ออกมาเผยข้อมูลว่าจากที่เข้าไปดูในคอมเมนต์ถ้าค้นหาข้อมูลตามนามสกุลที่มีสาวโพสต์ จะพบว่าตระกูลผู้ชายรวยมากที่ฝรั่งเศส ระดับท็อป 5 ของฝรั่งเศส ประเทศฝรั่งเศส มีประชากร 60 กว่าล้านคน เวลาซื้องานศิลปะชิ้นหนึ่งประมาณ 500600 ล้าน ถ้าผู้ชายนามสกุลนี้อยู่ตระกูลนี้จริงคือตระกูลใหญ่ระดับมหาเศรษฐี